เนี่ยล้างไปเห็นไหมเนี่ยอะไรอะไรมันจะออกหมดเลยนะหนูสังเกตดูนะเนี่ยมันจะลอยเต็มไปหมดเลยเนี่ยล้างให้สะอาดอย่างนี้เนี่ยสิ่งคาวๆสกปรกมันก็จะออกมานะตัวใสแต้งเลยดู ใสสะอาดสะอ้านนะมันหนูอาบน้ำให้ลูกก็ลูก ล้างกุ้งเรียบร้อยแล้วแม่จะผึ่งไว้ในตะกร้าอันนี้ให้มันแห้งก่อนที่แม่ทำขั้นตอนนี้เพราะว่าน้ำมันจะได้ไม่แฉะเดี๋ยวมันไม่ได้ไปจางส่วนผสมที่แม่ทำไว้จากนั้นอันนี้ มะระ นะหนูก็เอาไส้มันออกงี้นะลูก
Okay.
เอาไส้มันออกก่อน กระเทียมจีน หนูจะหั่นท่าไหนก็ได้แต่แม่ชอบหั่นท่านี้ นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดแม่ก็ตำไว้เรียบร้อยแล้วจากนั้นมาดูวิธีการทำน้ำปลานี่เลย หนูก็เอาน้ำปลาใส่ ลงไป น้ำมะนาวใส่ลงไป นี่นะ มะนาวน้ำปลาคนให้เข้ากัน
Okay.
อันนี้น้ำแช่ไม่ใช่น้ำปลาอย่างเดียวนะคนไม่รู้กุ้งแช่น้ำปลาก็ใส่น้ำปลาลงไปอย่างเดียวแม่ใส่มะนาวลงไปด้วยเห็นไหมจากนั้นนี่กุ้งที่เราทำไปเมื่อกี้สะเด็ดน้ำแล้วมันจะแช่น้ำอยู่ <laughs> แห้งอย่างนี้แม่ต้องตากไว้แห้งอย่างนี้ก็ใส่ลงไปเลย นี่ กุ้งเนี่ย มันเป็นอะไรที่เวลาโดนน้ำปลากับน้ำมะนาวพร้อมกันแป๊บเดียวสีมันจะเปลี่ยนหนูอย่าแช่นานไม่ได้นะถ้าแช่นานปุ๊บความสุกมันเยอะเกินไปมันเปลี่ยนเลยมันไม่อร่อยเลยเนี่ยหนูแค่อย่างนี้คลุกไปคลุกมาอย่างนี้เห็นไหมพอโดนน้ำปลาไอ้นั่นไปเริ่มอย่างนี้แหละเริ่มสีเปลี่ยนแล้วนี่ จากใสมันจะเป็นด้านๆสีมันจะด้านเนี่ยมันจะเป็นด้านๆขาวๆด้านๆนี่
Okay.
โอเค หนูก็ขยำขยำนะ พลาดเลยจ้า สร้างสรรค์นะสร้างสรรค์ หนูจะเอาข้างบนจะลงข้างล่างอะไรก็แล้วแต่ไอ้ส่วนจัดลงจานเนี่ยแล้วแต่หนูนะบางคนก็เอาขึ้นข้างบนบางคนก็เอาลงข้างล่างแล้วแต่ หลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบส่วนผสมเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปลงจานแบบสร้างสรรค์กันแบบแม่นะสร้างสรรค์แบบแม่กันจ้า